โรคหัวใจซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นโรคในหนึ่งในอันดับสามของสาธารณสุขประเทศไทยนะคะ ถ้าทั่วประเทศไทยเรามีการผ่าตัดหัวใจทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย ศูนย์หัวใจรับภาระมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ซึ่งถือว่าเป็นสูงสุดของ ของศูนย์หัวใจทั่วประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราเน้นว่าเราจะเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยระดับโลกเพื่อมวลมนุษยชาติ ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ได้ก่อตั้งขึ้นตามความประสงค์ของแพทย์ทางด้านโรคหัวใจ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นโรคในหนึ่งในอันดับสามของของสาธารณสุขประเทศไทยนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์นพดลทองโสภิต ขณะนั้นดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้ขอพระราชทานนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อมาเป็นชื่อของศูนย์หัวใจเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ได้รับการพระราชกฤษฎีกาสร้างเป็นศูนย์หัวใจสิริกิติ์เมื่อ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นวันของศูนย์หัวใจนะคะ ทุกๆ สามสิบ ธันวานะคะ เพื่อบริการโรคหัวใจของชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งั้นโดยหลักสำคัญก็คือเพื่อเฉลิมฉลอง หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และก็เพื่อรักษาป้องกันโรคหัวใจ สำหรับชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือในอันดับเริ่มต้นของ ของที่ศูนย์หัวใจเริ่มต้นก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ หลังจากนั้นงานด้านการบริการต่างๆ เราก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ถ้าทั่วประเทศไทยเรามีการผ่าตัดหัวใจทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย ศูนย์หัวใจรับภาระมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ซึ่งถือว่าเป็นสูงสุดของ ของศูนย์หัวใจทั่วประเทศไทยนะคะ โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เราเริ่มรับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผู้ป่วยนอกส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณ ประมาณ เก้าหมื่น รายนะคะ แล้วก็มีการที่ต้องเป็นผู้ป่วยในนี่ประมาณ เก้าพัน รายนะคะ แล้วอยู่ในศูนย์ ผู้ป่วยวิกฤตหรือใน ไอ ซี ยู นี่ก็ประมาณ สองพัน ราย งั้นในการผ่าตัด หนึ่งพันสี่ร้อย รายนี่ก็ต้องเข้า เป็นผู้ป่วยระยะวิกฤตเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งที่เราบริการลักษณะอย่างนี้เพราะว่าเรามีห้องผ่าตัดทั้งหมด สี่ ห้องผ่าตัด แล้วก็มีห้องตรวจหัวศูนย์หัวใจ สี่ ห้อง ซึ่งทำให้สามารถให้บริการได้ทั่วถึง แล้วก็ได้ครบวงจรจริงๆ สามารถบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะการตรวจสวนหัวใจเนี่ยสามารถทำการรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดได้ ซึ่งคนไข้เราจะประมาณเกือบ แปดร้อย รายนะคะ ซึ่งเป็นแห่งแรกในภาคอีสานที่เราสามารถทำจี้ไฟฟ้าหัวใจได้โดยไม่ต้องทำผ่าตัดนะคะ ต้องถือว่าเป็นการบริการที่ ก็ก็ทำให้ดีขึ้นในคนภาคอีสานที่เราไม่ต้องผ่าตัดนะคะ โดยที่ในตลอด ยี่สิบเอ็ด ปี ตอนนี้ศูนย์หัวใจเราครบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ เราให้บริการได้ครบทุกวงจร โดยที่ซึ่งตรงกับพันธกิจของคณะผู้บริหารซึ่งชุดใหม่ที่ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ซึ่งเราเน้นว่าเราจะเป็นโรงพยาบาลระดับ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยระดับโลกเพื่อมวลมนุษยชาตินะคะ นั่นก็คือโดยที่เรามีพันธกิจหลักอยู่ สี่ ประการ ด้านการรักษาพยาบาลซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะคะ เราต้องการให้ให้ให้การรักษาพยาบาลของเรานี้ได้มาตรฐาน เราเป็นระดับตติยภูมิ ระดับอันดับหนึ่งเพื่อแข่งขันในระดับโลกได้นะคะ ส่วนแล้วก็เป็นการ ด้านวิชาการเราก็จะให้บริการวิชาการศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่เราถือว่าเราเป็นสถานที่แห่งเดียวที่มีการ ให้บริการครบวงจร เพราะฉะนั้นก็จะเป็นศูนย์กลางที่ฝ่ายการพยาบาลที่ดูแลเกี่ยวกับการเรื่องหัวใจ โรคพยาบาลระยะวิกฤตนะคะ แล้วก็ห้องตรวจสวนหัวใจ ซึ่งจะได้รับการนิยมมากจากโรงพยาบาลต่างๆที่ขอมาดูงานขอมาฝึกอบรมนะคะ ส่วนด้านการเรียนการสอน เรามีการเรียนการสอนทั้งระดับของปริญญาตรีจะมีนักศึกษาแพทย์ นักศึกษาทันตะ นักศึกษาเภสัชมาดูงาน แล้วก็ระดับหลังปริญญาก็จะมีการฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจทั้งด้านอายุรศาสตร์ ศัลยศาสตร์ และก็วิสัญญีแพทย์นะคะ ส่วนด้านงานวิจัย เราก็ผลิตผลงานวิจัยเพื่อรองรับรองรับสังคม ซึ่งตอนแรกเราเน้นว่าจะอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่พอปัจจุบันใน สี่ ปีข้างหน้าของผู้บริหารชุดใหม่นี้เราแพลนว่าจะต้องเป็นของด้านอาเซียน เราเขาศูนย์วิจัยเรารับมาว่าเราจะต้องเป็นของด้านลุ่มน้ำโขงก่อนนะคะ ลุ่มน้ำโขงเป็นแม่โขง sub-region ก่อน แล้วเราค่อยไปที่ อาเซียน สิบ ประเทศตอนหลังนะคะ ที่เรา plan ในลักษณะทิศทางที่เราต้องนำกันไป เพื่อทั้งด้านบริการวิชาการวิจัยแล้วก็การเรียนการสอนที่เราเน้น ค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นก็เป็นการดำเนินงาน ยี่สิบเอ็ด ปีของเราชาวศูนย์หัวใจสิริกิติ์ หากท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือต้องการจะสอบถามรายละเอียด ก็ติดต่อเราตามที่อยู่และโทรศัพท์ข้างล่างนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ